สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
จะบอกว่าช่วงเนี้ยคนขอทำประกันสุขภาพเยอะมากมากเลยอะ
ใช
แล้วทีนี้
่
ใช่ครับ
เนี่ยถ้าเออถามว่ามันจะมีใครไหมอะที่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลอะ มันก็น้อยเนาะอย่างน้อยก็มีเรื่องของการตรวจสุขภาพบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีประวัติในโรงพยาบาลกันบ้างแหละเนาะเพราะฉะนั้นเราจะบอกลูกค้ายังไงล่ะเราก็บอกเราก็ต้องเตรียมตัวลูกค้าก่อนที่จะไปตรวจสุขภาพจริงๆเพราะว่าพอเราแถลงไปปุ๊บบริษัทจะมีดำเนินการซึ่งในนั้นน่ะจะบอกว่าให้เราอะสั่งให้ลูกค้าเราอะไปตรวจสุขภาพเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวลูกค้านิดนึงก่อนที่จะไปตรวจสุขภาพแล้วในใบตรวจสุขภาพนั้นน่ะมันมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยววันเนี้ยพิงเขาจะมาบอกให้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ
เชิญเลย
ได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบฟอร์มตรวจสุขภาพจริงๆมันเป็นการซักประวัติเนาะของคุณหมอเนี่ยจะซักลูกค้าว่าคุณอ่ะเคยมีประวัตินั่นนี่นู่นมาไหมประมาณสิบข้อนะคะตรงเนี้ยเออเราเนี่ยเป็นตัวแทนอ่ะเราควรจะเอาใบเนี้ยหรือรายละเอียดในใบเนี้ยมาแจ้งให้ลูกค้าหรืออ่านให้ลูกค้าฟังคร่าวๆก่อนเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่ตกใจ ว่าหมอถามอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปไหมอย่างเงี้ยเขาจะได้มีเวลาเต็มตัวเนาะอย่างข้อหนึ่งเราเริ่มต้นเลยค่ะก็แจ้งชื่อนามสกุลคุณหมอไปค่ะว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่จำนวนเงินเอาประกันเนี่ยคงไม่ต้องเขียนเพราะว่าไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องกับคุณหมอนะคะข้อสามเลยค่ะกอไก่ชื่อ
อืม
ที่อยู่ของแพทย์ประจำตัวข้อนี้เขาก็จะถามนั่นแหละค่ะว่าคุณเคยไปหาหมอแล้วมีแบบหมอจ่ายยาประจำให้คุณหรือเปล่าที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกไหนเนาะถ้ามีลูกค้าก็บอกไปเลยค่ะว่ามี เคยหาหมอและรับยาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรและแพทย์ชื่ออะไรนะคะแล้วก็ขอไข่ตามมาเลยค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณเคยเนี่ยแล้วมีรับยาประจำเนี่ยก็บอกไปว่าวันที่พบแพทย์และปรึกษาแพทย์ครั้งสุดท้ายอ่ะคือวันไหนแล้วสาเหตุที่พบเนี่ยหรือว่าผลการตรวจผลการพบครั้งนั้นอ่ะคืออะไรยังไงก็แจ้งคุณหมอไปนะคะข้อสี่กอไก่เลยเขาก็จะถามว่าท่านเคยสูบบุหรี่หรือไม่ถ้าตอบว่าสูบเนี่ยโอ้โหยาวเลยหมอก็ถามเลยเคยสูบมานานแค่ไหนแล้วคะหรือปัจจุบันสูบอยู่หรือเปล่าแล้วสูบวันละกี่มวนหรือสูบยาอื่นๆด้วยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราเป็นคนสูบบุหรี่เราก็ระบุไปให้ชัดเจนเลยค่ะหรือว่าเคยเสพยาเสพสารเสพติดดื่มสุราไหมดื่มเป็นครั้งคราวหรือดื่มทุกวันหรือว่าดื่มเฉพาะปาร์ตี้อะไรเงี้ยแจ้งเขาไปแจ้งคุณหมอไปได้เลยนะคะมาถึงส่วนสูงน้ำหนัก ตรงนี้เนี่ยคุณพยาบาลเนี่ยเขาจะวัดน้ำหนักและก็วัดส่วนสูงเราก่อนที่จะมาเข้าห้องคุณหมออยู่แล้วอ่าคุณหมอเขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้มาเขียนเองและต้องตอบไปค่ะว่าในหกเดือนที่ผ่านมาน้ำหนักตัวของท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไหมขึ้นลงไหมมีบางคนลดน้ำหนักเนาะแบบเหมือนทำคีโตเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบกินอาหารลดน้ำหนักดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยเคยมีมีเคส ตัวอย่างบ้างไหมคะ ของมุกเป็นยังไงเอ่ย ลูกค้ามุก
ลูกค้ามุกคือแบบว่าเขาแบบเล่นเวทเนาะคือแบบเขากำลังจะทำกล้ามอะเล่นกล้ามอะค่ะเขาก็เลยต้องเพิ่มน้ำหนักก่อนก็เลยแบบว่ามีน้ำหนักเกินเกณฑ์นิดนึงเพราะว่าต้องแบบเพิ่ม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 น้ำหนักเพื่อจะแบบผลิตทำให้เกิดกล้ามเนาะประมาณเนี้ย
อืม อ่า อ๋อ ก็กินเวย์โปรตีนอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่
เออเออเออ
ใช่ก็เราก็ต้องแจ้งสาเหตุเขาไปว่าเราแบบเออกำลังทำเรื่องกล้ามอย่างนี้เนาะ
ก็มีเหมือนกัน อ่ะ อ่าชี้แจงคุณหมอไปได้ค่ะ
อืม ครับ
อ่าทีนี้
ต่อเลยค่ะ
อ่าน้องพิงข้อข้ององูด้วยเนาะในเรื่องของสภาพจิตใจอันนี้ก็สำคัญเนาะ
อ่า ใช่ใช่
เอออ่าเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของว่าอ่ะถ้าเกิดจิตใจเราผิดปกติอย่างเงี้ยเราไปก็จะมีผลเพราะมันจะมีระบุในเรื่องในเล่มกรมธรรม์เลย
ค่ะ
ว่าไม่ไม่คุ้มครองในเรื่องของภาวะทางจิตเนาะ
อ่าส่วนใหญ่พิงจะบอกลูกค้าเลยค่ะว่าให้ค่อยๆฟังคุณหมอไปทีละข้อ
อ่า
ยังไงก็ค่อยๆตอบอย่าตอบผิด เพราะว่าถ้าคุณหมอมีการขูดลบขีดค่าแล้วเนี่ย ถึงแม้จะเซ็นชื่อบางทีมันก็เป็นประเด็นได้นะคะ อ่ะ
อืม
ข้อต่อมาเลยก็คือข้อห้าเนี่ย
อืม
คุณหมอก็ถามว่าท่านเคยเป็นหรือทราบว่าท่านเป็นหรือได้รับคำแนะนำจากแพทย์เนี่ย ด้วยโรคต่อไปนี้หรือไม่ หมอก็จะอ่านรัวเลยค่ะ กอไก่ค่ะ โรคเกี่ยวกับหู คอจมูก คอมีไหมคะ เคยไหมคะ ไม่เคยก็ตอบไม่เคย วิงเวียนศีรษะไหม เป็นลมบ้าหมูลมชักอัมพาตแขนขาอ่อนแรงไหม ไม่เคยก็ตอบไม่เคย บ้วนเป็นเลือดเจ็บหน้าอกไหม อาหารไม่ย่อยบ่อยๆ ท้องอืด เป็นแผลในกระเพาะหรือเปล่า หรือเป็นโรคไต เป็นนิ่วกามโรค หรือเป็นเบาหวาน คอพอก อันนี้สำคัญนะ ถ้า ถ้าไม่เคยก็บอกไม่เคยนะคะ แต่ถ้าเคยก็แจ้งไป มีมะเร็งไหม มีเนื้องอกไหม ตุ่มเนื้อ หรืออวัยวะต่างๆเนี่ย มีอะไรผิดปกติหรือไม่ แจ้งคุณหมอได้เลย จนมาถึงเนี่ย มีความผิดปกติทางร่างกายหรือจิตใจมาอีกแล้ว เพราะว่าเขาเน้นมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องจิตใจเนาะ แล้วก็ข้อหกเลยค่ะ สามเดือนที่ผ่านมาเคยหรือได้รับการแนะนำว่ามีอาการอ่อนเพลียไหม ข้อนี้เขาจะเน้นว่าแบบมีอาการเกี่ยวกับ เอช ไอ วี อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่อนเพลียไหม น้ำหนักลดท้องเดินเรื้อรัง คือเรื้อรังนะ เป็นหนึ่งสัปดาห์เป็นสัปดาห์ไปเลย ถ้าเราแค่แบบท้องเสียธรรมดานี่ถือว่าไม่ใช่นะ ก็ตอบไปว่าไม่เคยเนาะ
อืม
แต่ถ้าเรื้อรังหรืออะไรจริงๆเนี่ย ก็ ก็บอกคุณหมอไปว่าเคยนะ หรือขอไข่ ท่านเคยได้รับการตรวจเลือดไหม ก็ถ้าไม่เคยเราก็ตอบว่าไม่เคยได้นะคะ อ่า ตามนั้น แล้วก็มาอยู่ในข้อเจ็ดเลยค่ะ ระหว่าง ห้า ปีที่ผ่านมาเคยรับการตรวจสุขภาพไหม ส่วนใหญ่หนุ่มสาวออฟฟิศเนี่ย เขาจะตรวจสุขภาพกันทุกประจำปีอยู่แล้ว ตรงนี้อาจจะมี เราก็แจ้งไปว่าการตรวจครั้งนั้นน่ะ เอ็กซเรย์ไหม ตรวจหัวใจหรือเปล่า ตรวจเลือดหรือยังไง ก็ ก็แจ้งไปได้เลยนะคะ หรือว่าขอไข่มีการบาดเจ็บ เจ็บป่วยผ่าตัด ปรึกษาแพทย์ แนะนำ มีการ การแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพที่เหมือนหมอจะบอกว่า เออ คุณควรไปดูแลหน่อยนะ หรืออะไร ถ้าเคยก็บอกไป แต่ถ้าไม่เคยก็แจ้งได้เลยว่าไม่เคยนะคะข้อแปด บิดามารดาคู่สมรสพี่น้องของท่าน เคยเป็นเบาหวานหัวใจความดัน โรคเลือด โรคไตวัณโรค เอดส์หรือไม่ ถ้ามีตรงนี้ก็แจ้งไปค่ะ ว่ามีใครบ้างและเป็นโรคอะไร ข้อเก้าเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายข้ามไปนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เฉพาะสตรีก็ตอบเลย ข้อกอไก่ หมอก็จะถามว่ามีการผิดปกติเกี่ยวกับภายในสตรีไหมอ่ะ หรือว่าเต้านม ช่องคลอด มดลูกรังไข่ ท่อรังไข่ ผิดปกติประจำเดือน หรือว่าถ้าหากคนมีลูกแล้วเนี่ยมีภาวะคลอดบุตรยากหรือเปล่า มีอาการแทรกซ้อนหรือไม่ แต่ถ้าเป็นคนโสดเขาก็จะถามว่ามีประจำเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วก็กำลังจะตั้งครรภ์หรือเปล่า หรือถ้าตั้งครรภ์แล้วเนี่ยตั้งครรภ์กี่เดือนเนี่ยนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบบันทึกเกี่ยวกับครอบครัว ข้อนี้เขาก็อยากจะทราบว่าคุณพ่อคุณแม่เรายังมีชีวิตอยู่ไหม หากว่ามีชีวิตอยู่เนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่และสุขภาพเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะ สามีภรรยาเนี่ยยังยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรไหม แต่ถ้าเกิดบางท่านมรณกรรมไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องแจ้งว่ามรณกรรมตอนอายุเท่าไหร่ สาเหตุอะไร ถ้าคุณพ่อคุณแม่เราแบบเสียชีวิตตอนมีอายุเยอะแล้วอาจจะเป็นชราภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไม่มีไม่มีโรคใดๆ ตรงนี้เนาะก็ก็เกี่ยวเกี่ยวเนาะพี่จิตรเนาะ
ใช่ตรงนี้เกี่ยวอยู่เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าบิดามารดาเงี้ยสมมติสมมติเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยคือมันเป็นโรคทางพันธุกรรมเนาะหรือว่ามะเร็งอย่างเงี้ยมะเร็งเงี้ยมันก็มีส่วนที่จะเป็นในเรื่องของพันธุกรรมได้ก็มีบริษัทก็มีสิทธิ์ตรวจสอบอ่ะเออคือเขาก็สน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 ใจสนใจเรานิดนึงอ่าประมาณนั้นเออ
สำคัญเนาะ อืม อืม อืมอืม อืมค่ะ ได้เลย
อืม
ก้าหมดข้อสิบเนาะสุดท้ายก็ให้คุณหมอก็จะให้ลูกค้ายืนเซ็นยืนยอมเอ่อยืนยันค่ะว่าเป็นผู้เอาประกันนะอ่าเซ็นชื่ออะไรให้ครบเรียบร้อยเลยแล้วทางอ่า โรงพยาบาลก็จะปิดผนึก ประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วตอนปิดผนึกเนี่ยมันก็จะต้องมีตาประทับของโรงพยาบาลด้วยนะเราจะไปถึงไปแกะอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันจะถือว่าแบบฟอร์มเนี้ยมันใช้งานไม่ได้เลยนะคะ
อ่าแบบฟอร์ม พี อี เนี่ยมันจะเป็นพับๆเนาะพี่จิตรมันจะเป็นพับ่สามภพแล้วก็คือมีการปิดหัวท้ายตรงปิดหัวท้ายเราจะต้องสแตมป์ตราโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช อืม ใช่เราจะไปเราจะไปแกะเขาขอดูอย่างเงี้ยไม่ได้นะแกะปุ๊บมันเสียเลยนะมันใช้ไม่ได้นะ
อืมอืม อ่า ปิดแล้วปิดเลยเนาะ โอเค
อ่า
<laughs> โอเค
แต่พี่มันจะมีส่วนที่เป็นของคุณหมอเนาะตรงนี้เนาะ
อ่า
อ่าจะเป็นส่วนของคุณหมออ่าลองต่อเลยจ้ะ
ข้อ ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ข้างบนอ่ะข้อข้อแรกข้างบนเลยก็คือเป็นการวัดสัดส่วนค่ะตรงนี้พยาบาลอ่ะเขาจะเป็นคนวัดมาก่อนแล้วไม่ว่าจะส่วนสูงน้ำหนักแล้วเขาจะมีการวัดรอบอก นะว่าเออมีความอกกว้างเท่าไหร่ยังไงแล้วก็แอบโดเมนเนี่ยจะเป็นแบบพุงกะทิอ่ะบริเวณที่เป็นแบบมีพุงอ่ะคุณมีพุงหรือเปล่ารอบเอวคุณเกินกว่ามาตรฐานหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เอ่อจะมีข้อมูลตรงนี้จากพยาบาลที่วัดมาให้เนาะส่วนข้ออื่นๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวที่เป็นภาษาไทยว่าเอ่อมีประวัติอะไรยังไงไหมมองเหมือนกายภาพเบื้องต้นอ่ะหมอก็จะตรวจดูตา ดูหูมีอะไรผิดปกติไหมภายนอกอ่ะ ดูแขนดูขาดูผิวหนังทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีอะไรไหมแล้วคุณหมอก็จะเป็นคนติ๊กพิจารณาแล้วก็ติ๊กต่อไปเองตรงนี้เราไม่ไม่ต้องทำอะไรนะคะ อ่ามาดูข้อถัดมาค่ะ ก็จะมีในส่วนของ blood pressure ก็คือในส่วนของการวัดความดัน
อืม
ตรงนี้สำคัญเหมือนกันพี่จิตร เพราะว่า
มากเลยล่ะตรงเนี้ยมากเลยล่ะ
การวัดความดันอ่ะ บางทีเนาะเรามีไหมลูกค้าที่แบบกลัวคุณหมอเนาะไม่เคยมีความดันไม่มีประวัติเป็นความดันมาก่อนแต่แบบพอมาถึงโรงพยาบาลเข้าห้องตรวจทีไรเนี่ยมีอาการแบบความดันสูงปี๊ดนะ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นอืม
ใช่ไหมกลัวหมอกลัวเข็มใช่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสามช่องเห็นไหมคะถ้าหากว่าช่องแรกเนี่ยก็คือพอลูกค้ามาถึงและถึงคิวแล้วแล้ววัดความดันครั้งแรกผ่านหมายความว่าความดันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเขาก็จะไม่ได้วัดต่อครั้งสองครั้งสามแต่ถ้าหากมาครั้งแรกแล้วโอ้โหรู้สึกว่าความดันสูงกว่าปกติอาจจะเป็นเหตุสาเหตุมาจากที่ลูกค้าเดินมาจากลานจอดรถเข้ามาในตัวอาคารแล้วเหนื่อยยังพัก
อืม
อืม
ไม่เพียงพอเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้ความดันสูงเกินกว่าปกติได้ต้องนั่งพักก่อนแล้วก็พยาบาลจะวัดซ้ำรอบสองและรอบสามให้ครบสามรอบเลยว่าตกลงเนี่ยปกติหรือเปล่า เออประมาณนี้นะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญนะเรื่องความดันนี่สำคัญจริงๆเพราะว่าความดันอ่ะมัน
อืม
ถ้าเกิดว่ามันผิดปกติแบบเยอะๆเนี่ยมันพ่วงไปในเรื่องอื่นได้เลยโดยเฉพาะหัวใจเลยแหละ
แล้วความดันของหมอ
อืมอันนี้คือสำคัญจริง
ความดันของหมอ ปกติกับความดันของหมอทางประกันก็ต่างกันนะพี่จิตร
ๆใช่
คือบางทีเนี่ยหมอที่ที่ในโรงพยาบาลน่ะถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราแบบห้าสิบหกสิบเนี่ยความดันร้อยสี่สิบอันนี้อาจจะถือว่าปกติเนาะแต่ว่าทางประกันเนี่ยถ้าเกินร้อยสามสิบนี้ก็ต้องดูส่วนประกอบและต้องมีประเด็นและอาจจะมีการตรวจอะไรเพิ่มเติม
อืม
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญอ่ะข้อต่อไปเลยค่ะพิงค์
อืม แต่ ข้อต่อไปก็จะมีในเรื่องในเรื่องของการตรวจปัสสาวะค่ะปัสสาวะเนี่ยเขาก็จะดูว่ามีอัลบูมินหรือมีไข่ขาวเขาเรียกอะไรมีโปรตีนในฉี่หรือ
อืม อ่า
โปรตีนไข่
ไม่
มันจะมีไข่ขาวมี
ขาว
อ่า
โปรตีนแล้วก็มีน้ำตาล
มีน้ำตาลหรือว่ามีเลือดปนหรือเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นผลจากแลบซึ่งตรงนี้เขาจะเก็บปัสสาวะน้องมุกเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะเก็บ
อืม
อืม
ปัสสาวะเนาะแล้วก็ถ้าถ้ามีความผิดปกติเขาก็จะระบุในนี้เลยเนาะแบบถ้า
อ่า อืม
อืมอืม
เผื่อใครมีเลือดปนหรือว่าในเรื่องของแบบว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนเนาะก็ต้องแบบเว้นไปก่อนนะยังตรวจไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีเลือดเอ่อปนตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะแบบเอ่อ เขาเรียกว่าวิเคราะห์คลาดเคลื่อนเนาะค่ะประมาณนี้ค่ะพี่บี
ใช่มันจะไปเจอกลายเป็นมีการมีค่าการอักเสบในปัสสาวะทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันเป็นเลือดประจำเดือนนี่แหละ
ค่ะใช่ อ่าใช่
อ่าแต่มันต้องขึ้นอยู่กับ
เพราะฉะนั้นควรที่จะเว้นต้องเว้นไป
การเก็บด้วยเนาะ
ใช่มันจะเว้นไปสักประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันหลังจากที่ประจำเดือนหมดเราถึง
อืม
อืมใช่
ควรที่จะไปตรวจแล้วก็เมื่อกี้
ใช่
บอกก็คือในเรื่องของการเก็บปัสสาวะค่ะมันจะต้องเก็บแบบมีคุณภาพก็คือไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยไปเปิดน้ำปนอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้คือการเก็บที่ผิดวิธีหรือบางทีรู้สึกกระบอกไม่สะอาดก็ไปล้างน้ำแล้วโดยที่ไม่ได้ทำให้มันสะอาดให้เอยทำให้แบบน้ำมันแห้งก่อนอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้น้ำน้ำเปล่าเนี่ยมันไปปนอยู่กับปัสสาวะเยอะจนเกินไปมันก็ทำให้การวิเคราะห์เนี่ยคลาดเคลื่อนไปได้
อืม อืมอืม
แล้วก็จะดูส
ใช่บางทีเราต้องยังไงนะคะเขาต้องเก็บต้องต้องปัสสาวะทิ้งไปก่อนช่วงต้นเนาะแล้วเก็บช่วงกลางแล้วก็ไม่เอาช่วงท้ายถูกไหม
ี ค่ะ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่างนั้นเลยอ่าก็คือการตรวจ
อืม
พี อี เนี่ยก็คือจริงๆปกติแล้วอะจะไม่มีการสั่งให้งดน้ำงดอาหารถ้าไม่ได้สงสัยในเรื่องของไขมันหรือคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ใบดำเนินการมาค่ะเราจะต้องดูค่ะว่าบริษัทสั่งตรวจอะไรบ้างแล้วบริษัทจะโน้ตค่ะถ้าเกิดเขาจะสั่งให้เรางดน้ำงดอาหารแปดชั่วโมงเหมือนที่เวลาเราไปตรวจสุขภาพปกติอะค่ะเขาจะมีแจ้งแต่ถ้าเขาไม่ได้แจ้งเราก็กินได้ปกตินะคะแต่ก็ระวังนิดนึง
อืม อืม
เนาะในเรื่องของน้ำตาลในเรื่องของอะไรเพราะมันจะมีผลกับปัสสาวะที่มันจะออกมา อ่ะแต่ถ้าเขาสั่งงดนะพิงเนาะเราสามารถดื่มน้ำได้ใช่ไหมถ้าเราถ้าเขา
อ่า จิบน้ำเปล่าได้ค่ะจริงๆอะน้ำเปล่าจิบได้แต่พอดีว่าบางทีเนี่ยพอบอกว่าดื่มดื่มน้ำได้ดื่มน้ำเปล่าได้บางทีลูกลูกค้าหรือคนไข้ก็เหมือนไปดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ามันจะใช้ไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่
ก็ดื่มไม่ได้
คือ ดูว่าถูกสั่งงดอะไรบ้างถ้าไม่ได้ถูกสั่งงดอะไรเลยก็คือปกติเลยค่ะแต่ถ้าถูกสั่งให้งดคือเรางดไปนิดนึงเนาะแต่ว่าจิบน้ำเปล่าได้เนาะอันนี้เป็นข้อแนะนำจ้ะ
อืม อืม
ครับ
ได้ค่ะ
อืม
ครบถ้วนนะคะพี่ต้า
โอเค สไลด์ถัดไปเลย ขอมีบทบ้าง อ่า จบแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมก็ตามสโลแกนของสตาร์ทอัพนะครับ วัตถุประสงค์ในการทำคลิปของเรามีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับ ก็คือช่วยลูกค้าเก็บประกันสุขภาพนะครับ เก็บเงินสำเร็จนะครับ วันนี้อยากให้ลูกค้านะคนที่เป็นลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็คือเตรียมใจไว้นะครับ เวลาเจอคุณหมอคนตื่นเต้นนะครับ แค่ตรวจความดันก็ขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็คำถามบางคำถามอาจทำให้เรารู้สึกประหม่าแล้วก็ตกใจนะครับ การที่เรารู้รู้ข้อมูลก่อนทำให้เราแบบใจเราเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบคุณหมออย่างใจเย็นขึ้น แล้วก็เขาเรียกราบรื่นขึ้นแล้วกันนะครับ ส่วนการเพิ่มประสิทธิภาพตัวแทนนะครับ ข้อสองคือว่าวันนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนใหม่นะครับ ผมเข้าในอาชีพนี้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเราควรจะแนะนำลูกค้ายังไงนะครับผม ข้อสามครับการพัฒนาตัวเองครับณวันนี้ทุกคนเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อจะสู้กับการเปลี่ยนแปลงสู้กับโควิด
อืม
สู้กับการ disruption ต่างๆนะครับ ก็ก็อยากจะตั้งใจว่าอยากทำทั้งหมดนะสามข้อนี้แหละครับผมก็คลิปนี้ขอไปเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับ แล้วก็ช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับผมครับ สวัสดีครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
ผม
ย